คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไวร,รัลที่ห่วยที่สุดเพราะมันไม่ได้ทําให้คุณยิ้มหัวเราะหรือว่าร้องไห้แต่มันกําลังช่วยชีวิตคนคุณทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในมือแต่คุณกับใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่นหาเพื่อนเสพดรามา่าโพสรูปสวยๆให้คนอื่นกดไลค์หรือไม่ก็แชร์เรื่องตัวเองให้คนอื่นรับรู้แต่คุณเคยรู้ไหมครับว่าแก่นสารของมันคืออะไรแทนที่จะใช้มัน เพื่อดูชีวิตคนอื่นวันนี้ผมขอให้คุณใช้มือถือเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่นและนี่คือสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทยโรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke โ,โรคนี้แหละที่คุณเรียกมันว่าโรคอัมาพาตแต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้สาเหตุโรคนี้เกิดขึ้นท,ทันทีไม่มีการแจ้งเตือนเหมือนมือถือคุณแต่โรคนี้มีสัญญาณเตือน จดจำห้าสัญญาเกินของโรคอัมพาตนไว้ให้ดีแขนขาอ่อนแรงชาครึ้กเสียบพลันปากเบี้ยวหลับตาไม่สนิทเฉียบพันพูดลำบากพูดไม่ชัดคิดคำพูดไม่ออกเฉียบพันตามัวเห็นภาพซ้อนวิงเวียนสีสัะเดินเซเฉียบพันหรือปวดหัวรุนแรงเฉียบพัน เมื่อคนใกล้ตัวคุณมีอาการเหล่านี้ใช้มือถือของคุณให้เป็นประโยชน์ใช้มันช่วยสิ่งนี้โซ1 6นึหรือรีบพาเข้าไปโรงพยาบาลใหญ่ให้เร็วที่สุดจำไว้การกินยาดมยาดมนวดประครบนอนพักและพาไปคลินิกไม่ช่วยอะไรรีบพาเข้าไปโรงพยาบาลใหญ่เท่านั้นและมันรักษาฟรี โลคนี้เกิดขึ้นได้ทันทีกับทุกคนดังนั้นในทุกวันที่คุณเดินออกจากบ้านอยากทำเป็นเดินผ่านแล้วแสงทำเป็นไม่เห็นท่านจงเงยหน้าขึ้นมาและมองดูฟังเหมือนที่ท่านเคยทำในวันที่คุณยังดูแลตัวเองไม่ได้และถ้าพวกเขาเกิดอาการเหล่านี้จงมั่นใจว่าคุณจะรู้ว่าควรจะต้องทำยังไง เพราะคุมีเวลาเพียง4ชั่วโมงขึ้นก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นอัมาาพาาไปตลอดชีวิตอันที่จริงเพียงสามชั่วโมงขึ้นเพราะอีกหนึ่งชั่วโมงต้องใช้ไปกับการรักษา 4นาทีจะมีคนเป็นโรคนี้เพิ่มอีกคนแต่คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาได้นี่ไม่ใช่เวลาจะมาวัวเช็กสเตทัสจะมัวตามข่าวดาราจะมัวตามไปทำไมแชร์คลิปนี้ออกไปแชร์ไปที่หน้าวอลให้เพื่อนคุณเห็นให้เพื่อนเั็น200คน300คนพลโรกนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนคนที่คุณรักและคนที่คุณเป็นห่วผมฟักกิงฮีโร่แต่คุณ 氪金够。